มาพี่แซคหล่อ ไม่เจอเลยวันนี้มางานยังไงบ้างพี่แจ๊คพี่แซค
ครับผม
พี่แจ๊คบอก ยังไงงานไปฟุ้งพงไทยวันนี้
ก็ โอ้ถือว่าเป็นเป็นงานที่ดีมากๆนะครับ
เนาะ จ้า
เป็นเป็นงานอนุรักษ์นะครับ
อีอย่างอนุรักษ์อีอย่าง
เมนูถิ่นเมนูถิ่น
หมอเมนูถิ่นบอก
นะครับ ที่เมนูหลากหลายเมนูที่ มันหายไปฮะ
เออ
แต่กลับมาอยู่งานนี้ที่นี่ที่เดียว
เออ เออ
ครับผม
อย่างเช่นอีอย่าง
โอ้หลากหลายมากครับผมผมยังเดินดูไม่หมดเลยครับผมและบางเมนู
อ๋อ
ก็ผมไม่เคยรู้จักเลยฮะ
จ้า
ครับผม
อืมพี่แซคมาร้องเพลงบอกมือนี่ ร้องเพลงไหม
มันนี่มาลองเพลงครับ
ร้องเพลงครับ
ครับผมครับมาซอยงานเบิร์น
อ๋อ
ครับผมกับเป็นเป็นส่วนหนึ่งของงานครับผม
เออเพลงใหม่มีไหมตอนนี้ซิงเกิลใหม่มีไหมของพี่แซค
ซิงเกิลใหม่กำลังจะทำครับ
อ๋
ครับผม
ออืม
ปีนี้อาจจะได้ฟังเพลงใหม่ของแสงชุมแพ
ปี ปีนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะนี่ก็กันยาตุลาพฤศจิกาปลายปีเหรอ
ครับ
ช่วงปีใหม่หรือช่วงอะไร
น่าจะ น่าจะช่วงปีใหม่ครับเพราะว่าวันวันวันจันทร์นี้จะถึงนี่
อ๋อ อ๋อ
น่าจะไปไปใส่เสียงร้องครับผม
อ๋อแล้วก็ยังเป็น commentator ออกรายการทีวงทีวีอะไรอยู่เนาะ
ก็เรื่อยๆครับผม
อ่าโอเคโอเคพี่แสงขอบคุณครับ
ครับ